ก็ เสี่ยหนูนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลก็ เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุล ในฐานะที่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนนะฮะ แล้วก็ เห็นภาพข่าวนะครับ สามอธิบดี ของกระทรวงมหาดไทยที่โดนย้ายสมัยคุณภูมิธรรมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นมท.1นะครับ ไปแสดงความยินดี กับท่านนายกอนุทิน ผมว่า สิ่งแรกที่ท่านนายกอนุทินควรจะทำนะครับในฐานะที่ ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเสนอคณะรัฐมนตรี ทูลเกล้าขึ้นไปแล้วมีโปรดเกล้าลงมานำคณะรัฐมนตรีเข้า ถวายสัตย์เริ่มปฏิบัติงานสิ่งแรกที่จะทำคือย้ายข้าราชการก่อนเลยครับ มันจะเหลือเวลาอีก10 วันก็ช่าง ถ้าเป็นผมผมย้ายกลับครับย้ายกลับที่เดิม ย้ายกลับที่เดิมครับ อธิบดีที่ถูกย้ายไปเนี่ย ถึงจะย้ายกลับมาแค่10 วันแล้วเข้ามาเกษียณราชการก็ตามนะฮะถ้าเป็นผมนะผมทำ นะครับ มันเป็นเรื่องปกติของข้าราชการบ่นไม่ได้แล้วครับ ผู้มีอำนาจเข้ามา เขาจะย้ายไปที่ไหนก็ เป็นเรื่องของ นักการเมืองของผู้บังคับบัญชาแต่ถ้าเป็นผมผมย้ายครับผมย้ายกลับครับ ใครจะว่าอย่างไงก็ช่าง มันต้องมีหลักมีเกณฑ์ นะมันต้องมีหลักมีเกณฑ์นะ เดี๋ยวนะครับ ถือว่าเขาถูก รังแกไม่ได้ทำความผิดอะไร เดี๋ยวผมบล็อกก่อนนะฮะเดี๋ยวบล็อก มันก็จะมีคนเข้ามากวนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะครับบังเอิญผมเห็นพอดีนะ เดี๋ยวก๊อปหน้าจอไว้ก่อนชื่อนายวรวุฒิทูลชัยเนี่ยนะฮะ ไม่เป็นไร คงจะใช้ชื่อปลอม ตำแหน่งรัฐมนตรีก็น่าจะลงตัว น่าจะลงตัวกันหมดนะฮะน่าจะลงตัวกันหมดเหลือ ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะฮะ ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เห็นเขาลือว่า เป็นอดีต ข้าราชการตำรวจนะครับ เป็นอดีตข้าราชการตำรวจ ผมก็มองว่าถ้าอดีตข้าราชการตำรวจที่สนิทกับท่านอนุทินชาญวีรกุลก็จะมีอยู่ สองท่านนะครับ ท่านแรกก็จะเป็นท่านพลตำรวจเอก จักรทิพย์ชัยจินดา อีกท่านก็จะเป็นท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมก็ไม่รู้ข่าวภายในเลยนะครับ ไม่รู้ข่าวภายในเลย เราเป็นชาวบ้านครับก็นั่งดูข่าวไปอย่างเงี้ยครับใครได้ดีก็ดีใจด้วยนะครับใครได้ดีก็ดีใจด้วยใครซวยไปเราก็แสดงความเสียใจด้วย ผมไม่ข้ามคนล้มอยู่แล้วนะครับ เว้นแต่ใครที่มาทำให้เรา เจ็บช้ำน้ำใจเจ็บแค้น นะฮะ เราก็ค่อยหาทางที่จะ แก้มือ เป็นเรื่องปกติครับ อ๋อผมไม่เล่นการเมืองครับผมไม่เล่นการเมืองครับ ใครจะให้ไป รับตำแหน่งอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นแหละครับ ผมเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยดีแล้วครับ เป็นอยู่เป็นเพื่อนท่านนะครับอยู่เป็นเพื่อนท่าน ผมวันนี้ก็ไปนั่งคุยกับผู้ใหญ่มานะครับ ไปนั่งคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่มานะฮะ นั่งคุย เขาจะได้เป็นรัฐมนตรีกัน4คนนะนั่งคุยกันล้อกันล้อเล่นกันอะไรกันนะฮะ ทำยังไงจะจัดการเรื่องปัญหาเขมร ให้มันเรียบร้อย มันยังมีปัญหาตรงสระแก้วยังมีปัญหาตรงสระแก้วนะครับสระแก้วเนี่ย นายกอนุทินเคยพูดไว้แล้วว่าต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างอยู่ ดินแดนเขมรก็เป็นของเขมรไปคุณก็ดูแลไป นับตั้งแต่วันที่28ที่ สัญญาหยุดยิงกันวันนั้นนะครับ ใครครองพื้นที่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนไอ้พื้นที่ตรงสระแก้วมันไม่มีการปะทะกันไงนะครับแต่ มันเป็นพื้นที่แผ่นดินไทยที่คนไทยมีเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นสค1นส2นส3และเขมรปลูกบ้านลุกล้ำเข้ามาตรงนี้ก็ต้องเคลียร์กันครับเขมรก็ต้องยอมถอยครับ ฮุนเซนก็ต้องยอมถอยตรงจุดนี้นะฮะ แล้วก็ ทางราชการโดยเฉพาะทางทหาร ก็ได้เตรียมจัดงบประมาณเข้าไว้แล้วที่จะล้อมรั้วก็ล้อมรั้วให้มันเด็ดขาดไปเลยนะครับ จุดไหนที่มันมีปัญหาลักลอบข้ามแดนกันอะไรกันเนี่ยก็ จัดการผมว่ามันน่าจะไปในแนวทางที่ดีนะครับเพราะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้ว นะครับ มันไม่ยอม ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไทย ต้องดำเนินการตามกฎหมายไทยครับมัน ถือไม้เข้ามาถ้ามันยังยืนอยู่ในประเทศมันเขตพื้นที่ดินแดนมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าล้ำแดนเข้ามาในเขตไทยก็ต้องทำการจับกลุ่มต้องทำการจับกลุ่มนะครับ แล้วก็สู้กันให้เขามาสู้คดีในเขตประเทศไทย ส่วนระหว่างล้อมรั้วแล้ว มัน จะเกิดการยิงกันก็คราวนี้ก็ต้องกระทืบให้สะใจไปเลย นะครับต้องเอากันให้ถึงตายเลย ให้ยึดโมเดลอิสราเอล ที่ไปบอมนายกรัฐมนตรี ของอะไรฮูตินะ ก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดอย่างนั้นนะครับ